ลูกาบทที่4ข้อ6ค่ะ แล้ว มารพูดกับพระองค์ว่าอำนาจและความรุ่งโรจน์ทั้งหมดนี้เรายกให้แก่ท่าน เพราะว่าเราได้มอบสิทธินี้ไว้แล้วเราปรารถนาจะให้ใคร ก็ได้ตามใจเรา ใครเป็นคนพูดคะ ใครเป็นคนพูดคะ มารพูดกับใครคะ พูดกับพระเยซูพี่น้องเห็นอะไรในที่นี้บ้าง ซาตาน พูดกับพระเยซู อำนาจและความรุ่งโรจน์ทั้งหมด เราจะยกให้แก่ท่านมันกำลังทำอะไรพี่น้อง อ่านดีๆแล้วเท่าทันมันมันกำลังทำอะไรคะ มันกำลังทำอะไรคะ มันกำลังล่อลวงพระองค์ ถ้าท่านไม่เท่าทันท่านก็จะไปรับอำนาจของมัน มีนักร้องจำนวนมากในโลกนี้ขายวิญญาณให้ซาตานเพราะข้อนี้แหละอำนาจและความรุ่งโรจน์พี่น้องเข้าใจไหมมันคือพ่อของการโกหก จริงๆแล้วทั้งหมดเป็นของพระองค์อยู่แล้วเอเมนไหมคะ เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกในวันนั้นวันที่พระเยซูวันที่พระเจ้าสร้างโลกพระเยซูก็อยู่ตรงนั้นด้วยดังนั้นพระองค์รู้ว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นของพระเจ้าอยู่แล้วแต่มารมันมาพูดกับพระองค์ว่า อำนาจความรุ่งโรจน์ทั้งหมดเราจะยกให้ ถ้าเชื่อฟังมัน แต่รู้ไหมว่ามนุษย์จำนวนมาก ก็หลงกลมันเพราะอะไร เขาไม่รู้ว่ามารมันเป็นพ่อของการโกหก ท่านเข้าใจหรือยังการที่ท่านต้องอ่านพระคัมภีร์ มารมันเป็นพ่อของการโกหกมันเป็นพ่อของการโกหก และมันก็กรอกหูเราอยู่นั่นแหละ ทำสิไม่เป็นไรครั้งเดียว ไม่เป็นไรหรอก เวลาจะไปแอบนัดสาวก็ไม่เป็นไรแฟนไม่รู้หรอกเห็นไหม มันจะมากับท่านแบบเนี้ย โทรคุยไม่ได้ก็แชท เดี๋ยวเจอกัน5 โมงนะ เดี๋ยวแฟนพี่ไปตลาดใช่ไหม เคยทำเหรอ เห็นไหมมันเป็นพ่อของการโกหก มันจะหลอกล่อให้เราทำบาปตลอดเวลา เพราะเนื้อหนังของเรามันก็พร้อมที่จะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ ในสมัยของ ตอนที่เอวาถูกหลอก มามันพูดความจริงเหมือนกัน ถูกไหม แต่มันพูด ครึ่งเดียว มันไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดว่ากินแล้วจะตายแต่พระเจ้าบอกหมดเลยบอกกับเอวาว่าอย่ากินถ้ากินแล้วเจ้าจะตาย แต่งูมันบอกอะไรคะ กินเถอะแล้วจะเหมือนพระเจ้า ใช่ไหม ไม่เป็นไร มันก็พูดถูก แต่มันถูกแค่ครึ่งเดียว ก็เลยทำให้เป็นยังไง เอวา เอาลงมา กิน แล้วก็ให้สามีกินด้วย แล้วก็ทะเลาะกันโทษกันเห็นไหมบาปเกิดจาก ฟังเสียงของงูมากกว่าเสียงของพระเจ้าตอนนี้เราฟังเสียงใครมากกว่า ท่าน ให้ท่านชั่งน้ำหนักเอาเองนะเพราะท่าน ไม่ได้มาโบสถ์ท่านข้าพเจ้าเห็นหน้าท่านแค่เช้าวันอาทิตย์ พอเที่ยงกินข้าวเสร็จก็หายหมดแล้วถูกไหมคะท่านอยู่กับพระเจ้ามากกว่าอยู่กับข้าพเจ้า ท่านหลอกพระเจ้าไม่ได้ ท่านกำลังฟังเสียงของ มารซาตานหรือฟังเสียงของพระเจ้า นะคะมารมันพูดความจริงแต่มันพูดครึ่งเดียวเหมือนกับในลูกาบทที่6เนี่ย ใช่ มันบอกว่าอำนาจและความรุ่งโรจน์มันจะมอบให้เพราะตอนนี้มันครองโลกอยู่ แต่พระเยซูมาเพื่อเอาคืน ถูกไหมตอนนี้พระองค์กำลังมาเพื่อรื้อฟื้นและนำการคืนดีกลับมาสู่โลกมนุษย์พระองค์กำลังจะทำพันธกิจนั้น แต่มารมันล่อลวงพระองค์มันต้องการจะให้พระเยซูเนี่ย หลงกลมัน เพราะอะไรตอนนั้นพระเยซูกำลังอดอาหารอ่อนแรงอ่อนกำลังมากนะตอนนั้นพระองค์อยู่ในถิ่นทุรกันดารพระวิญญาณนำพระองค์ไปนะคะ มารโกหก หลอกลวงและพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว ดังนั้นเราทุกๆคนนะคะ ทุกคนที่นี่เมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรคะ ท่านเป็นใครคะ เป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรนะ ลูกของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าเราทุกๆคนเป็นคริสตจักรด้วย ใช่ไหม เราเป็นคริสตจักรของพระเจ้าดังนั้นคริสตจักรของพระเจ้าเป็นกองทัพ ที่ทำหน้าที่ไป ยึดแผ่นดินกลับคืนมา เอาสวรรค์ไปตั้งอยู่ ในโลก แทน ตอนนี้ มันมีความตายเต็มไปหมดเลยเพราะอะไรคนข้างนอกโบสถ์เขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าแต่เขานมัสการอะไรคะเมื่อวันศุกร์นมัสการอะไร เจ้าแม่ เราอย่าไปให้ค่ามันนะแล้วพยายามบอก ลูกหลานของเราด้วย อย่าไปให้ค่าสิ่งนั้น นะคะ พระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้กับเราแน่นอนและมารมันก็หลอกล่อกองทัพของพระเจ้าด้วยวิธีการแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มันทำให้เราขาดแคลนมันทำให้เราขัดสน และเราก็กลายเป็นเครื่องมือของมันบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราไปสนับสนุน การงานของมันอย่าง ไม่รู้ตัว เหมือนวันก่อนใช่ไหม ไปขายของในวัดใช่ไหม ข้าพเจ้าคือต้องพูด ตรงๆเพราะว่า พระเจ้ารักเราไงพระเจ้าปรารถนาให้เรา ยืนหยัดและไว้วางใจพระเจ้าถูกไหมคะพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกอย่างมันมาคล้ายๆในลูกานี้เลยค่ะ ความรุ่งโรจน์อำนาจหรือบางครั้งมันใช้เงินทองมาล่อ ลูกของพระเจ้าถูกไหมคะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยไปสนับสนุนการงานของมัน โดยที่เราก็เห็นกับอะไรเอ่ย ธุรกิจ ข้าพเจ้าถึงพูดใน ตั้งแต่ใน1ยอห์นบทที่5ไง ระบบ ของโลกอ่ะ มามันควบคุมหมด และมันก็ชักจูงโยงใยพี่น้องให้หลงกลมันเข้าแก๊ปมันร่วมมือกับมัน แล้วสิ่งที่เราไปทำมันก็กลายเป็นอะไรคะสนับสนุนการงานของมันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ นะคะพอเราคิดว่า อ่ะเราไปทำงานแต่งานนั้นมันเป็นงานที่ไปสนับสนุนแล้วอะไรมันเกิดขึ้นตามมา เราคิดว่าไม่เป็นไรแต่สำหรับพระเจ้าอะไรเอ่ย มันมีวิญญาณอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่มันจะมามันก็เรียก มันมามันก็เรียกเหมือนกันมันเรียกสมุนของมัน มา ทำลายพระพรของพระเจ้าในชีวิตของเราไป แต่เราเอง คนที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นลูกของพระเจ้าลูกของพระเจ้าเราเรียกสิทธิอำนาจของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตของเรานะคะ อีกหน่อยท่านจะเจอมากกว่านี้ค่ะพี่น้องรู้ไหมอีกหน่อยท่านจะเจอการทดลองและการข่มเหงหนักหนากว่านี้อีกเพราะเศรษฐกิจของโลกมันจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้เป็นยังไงคะ กองทัพของ อิสราเอลแล้วก็ฮามาสยังรบกันอยู่เลย ถูกไหมคะ ตอนนี้ทำให้น้ำมันแพงทำให้เศรษฐกิจ เงินก็เฟ้อ ทองก็ขึ้นข้าวก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น ใช่ไหม เราจะเจอหนักกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งข้าวจะราคาแพงเท่ากับค่าแรงของเรา1วัน พี่น้องเตรียมตัว รับมือกับเรื่องนี้ดีๆ ถ้าวิญญาณของเรายังไม่แข็งแรงเราอาจจะสู้กับเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่า วันนั้นวันที่พระเยซูเสด็จมา เราจะ มีชีวิตรอดและความเชื่อของเรามันจะยังหนักแน่นและมั่นคงอยู่หรือไม่นะคะดังนั้นข้าพเจ้าก็ที่พูดเรื่องนี้เพื่อให้เรารู้ใจรู้หัวใจของมารและรู้ถึงสิทธิอำนาจของมารที่มัน ล่อลวงคนของพระเจ้าด้วยวิธีการแบบนี้แหละ นะคะมันเอาเรื่องเศรษฐกิจเอาเรื่องการเงินเอาเรื่องปากเรื่องท้องมากำหนดชีวิตของเรา